ดูเขาเข้าไปดู
น้ำมัน น้ำมัน
ไปแล้วทอธง เมื่อกี้เราแซงคิวเขาเด้ เรามาถึงก่อนเขาเด้ เขามาก่อนเรา เรามาถึงก่อนเนาะ ไปแล้วครับ ทอธงฮานามิครับ หลังจากกินข้าวเที่ยง เอ้ย ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเสร็จ ลุยงานต่อครับ ครับ กราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กน้ำซิ่งครับ เปลี่ยนกะครับ เมื่อเช้านี้ผมขับ ตอนบ่ายให้เจ้าของรถ
รูดบัตรก่อน
รูดบัตรใช่ไหม เปลี่ยนกะ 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 เว้ย เย็ดแม่
เรื่องอะไรอะเราอะ
หลุดเลยเหรอ
โอ้ เต้าทำไงให้ดินท่อเนี่ย ตัวหล่นเป็นก้อนเลย
เดี๋ยวไปหาอาจารย์ชูครับ นี่ เยี่ยมเยียนอาจารย์ชูหน่อย จะไปอยู่
ไปด้วย มาที่เรา
ไปไหม แอร์ไม่ค่อยเย็นบอกถอดเสื้อ เป็นไรพี่
ยาหมดครับ
ไม่บอกลูกพี่อะ เติมยา
เติมเนี่ย เติมนี้ตอนประมาณเที่ยง
โอ้ พี่เก่งกลับวันนี้แล้ว
แกไม่ได้เอาน้ำยามา
แล้วก็เติมใหม่
ถ้าพี่เก่งเอาน้ำยามา ป่านนี้ไม่ได้ถอดเสื้อขับหรอก
พม่า พม่า ฉายาใหม่ครับ
ไม่ค่อยลั่นเหมือนเมื่อก่อนเลย
ไปแล้วครับ วิ่งอยู่สี่คัน หายไปสอง <laughs> ดินหนักเลย ดินแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะไปหาอาจารย์ชูอยู่ ไปหาเล่นอาจารย์ชูครับ มาดูอาจารย์ไทยดิ ยามบ่ายครับพี่น้อง วันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลย ถ่ายได้คลิปเดียวพี่น้องเอ้ย เนื่องจากเมื่อเช้านี้ขับรถให้พี่ต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ อู้ ป๊าด ความลึกไหม สุดลูกหูลูกตาเลย <coughs> ป๊าด สระลูกนี้ครับ ลึกพอสมควร ช่วงนี้ก็วิ่งอยู่สี่คันครับวันนี้ เอ๊ะ อันตรายได้ยืนอย่างนั้นน่ะ เอ๊ะ ขับโดยพี่ไทยครับ หรือว่าจารย์ไทย ชายเนิบๆ วัยรุ่นทุนน้อย วัยรุ่นทุนน้อยค่ะ น้ำซึมแล้วครับ น่าจะน้ำสะอาดมาก รถไถก็ทำเสร็จแล้วครับ รถไถ แต่ก็น้ำมันไฮดรอลิกขาดครับ ก็เลยต้องจอดไว้ก่อน แดดร้อนมากครับวันนี้ ไปดูดิว่ารถไถเขาทำเสร็จแล้วครับ พี่เหล่าไปเอามาแล้ว เอ้า ช่างเก่งไปไหนจ๊ะ เราไปเที่ยวหาจารย์ชูครับ จารย์ชูคงจะเหงาแล้ว ไม่มีใครไปอยู่ด้วยอ่ะ นี่ยางรถเสี่ยบอยกับบังฝุ่นต่อแต้มครับ เฮ้ย นู่นทีมงานน้ำกรีนครับ ทีมงานป่าตุงมาขุดใกล้ๆกันเลยครับ นู่น เห็นไหม นู่นเลย มาขุดใกล้ๆกันเลยครับ วันนี้เดี๋ยวไปหาเที่ยวหาเล่นกับอาจารย์ชูหน่อย ตรงนี้ก็น่าจะย้ายบ่อวันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ หรือว่าพรุ่งนี้ เพราะมีงานเร่งด่วนอีกแล้ว เขาว่าอย่างนั้น เขาบอกมีงานเร่งด่วนครับ ต้องทำการย้าย เราก็ไม่รู้ที่ไหนนะ รอติดตามลุ้นครับ ตามสถานการณ์ของทีมงานครับผม นี่เขาก็เพิ่งกินข้าวกันเสร็จครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จนะ กินข้าวเสร็จก็วิ่งเทต่อเลยครับ จวดๆ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเดินทางไปหาอาจารย์ชูครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ